กลิ้ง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  ที่นี่วัดหนองอีแดง สวัสดีครับพ่อหลวงหนูนุย ไปไหนอะลูกไก่ นุยมาบอกว่าแม่ตาหนูเย็นตายแล้วถึงไงวันเย็นไอ้พ่อหลวงหนูนุยไปจวดตี โอ้แล้วแม่ตามึง ตายเปลือ เห็นยังมาวัดอยู่เล็กตื้อ แม่ตาที่เราเตียบจึงลมก็หักตาย
Nope.
แล้วใจเอ็ดได้ลูกไก่ที่ได้ลม นมยานตึงไปปั้นที่โจ้ตึงก่อฮักไปแล้วบ่ล่วงอย่าลืม โอ้
ไปเลยประธานนะ โมรถมาโมรถมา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 ประธานมาก็เบอร์อ่าตัวตัวตรงมาเลยเพราะว่าเราก็ว่าว่าว่าชาวบ้านตอนนี้ก็ทุกอ่ากันมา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 
โอ้ไม่อัตมีไม่ใจปลายเบอร์โยมเออแต่ว่าที่โยดญาติโยมก็ได้ทุกกันแต้วเนียน บางทีอาตมากินข้าวกี่กำก็เขาไปตีจัดต่อดองกี่ตีก็เขาไปใจ อ่าเนี่ยกับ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 เดี๋ยววันนี้ผมนั่งหลังแรกหลังแรกพอล่วงสักวันแล้วพอล่วงทำไรมั่ง นั่นก็แล้วแต่โยมคนเราชีวิตจะอยู่สบายไม่สบายบางทีมันก็ไม่ใจเกี่ยวที่เม็ดเงินโยมเอออ่าทำมาให้มากมากแรงเรื่องเปือนให้หน่อยหน่อย แรงให้พอประมาณพอเรื่องเปือนมันไม่ใจงานและก็มันไม่มีเงินเดือน
ตาตูกับปลงตาตูตาตูอ่าอ่าลุงผมไม่ทราบว่าใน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 ปอปอล่วงนี่จืดเลยนะกับจืดเลย
อ๋อ อาตามีนี่ล่วงปอเกลียง โอ้ล่วงล่วงปอเกลียงวัดวัดวัดอะไรกับวัดเก้ากินเรียบ อำเภอวัดจนวัด อ๋อน่าลบเลื่อนมาผมเหมือนกัน จ้าตูนมาจากการลากับเจ้าปันนี้ไม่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 ก็แล้ว
อ่า กราบนมัสการสวัสดีค่ะพ่อท่าน
อ่าสวัสดีโยม ไปไหนยังไงยังไงไปไหนไอ้ไร
อ๋อฉันว่าอีมาก็ข้าวแกงเบิดช่องที่วัดค่ะ
ไหนปันปื้อละโยมข้าวแกงเบือจ้อง
ข้าวเรือแกงเรือค่ะพอดีฉันเลี้ยงหมูขี้ปลาว่าเอาไปให้หมูขี้ปลากินที่เดินค่ะ
อ๋อตามมาโยมเออ โยมมาแต่น้อยจือไร
อ๋อฉันชื่อฉันดานอยู่หมู่บ้านฉันโดดใกล้กาโพดอยู่ข้างโบสถ์วัดเนียง
อ๋อตามมาโยม เอาเลยอาตมีไม่ห่วง
ขอบคุณค่ะพ่อท่าน
เออสวัสดีนมัสการกับประธานนุ่น
อ่าเจริญพรอย่าต้อง ปันปลื้อแกได้หมาอาตมีวันนี้
ลำบากประธานคือลำบากจริง ไอ้ชีวิตจากมาไม่ถึงหลังเลยจริงไม่รู้ที่แรงปรือลำบากลูกก็ไล่คน เพื่อนก็วางแผนอนาคตผมนี่วางแผนมา ทำเรือจ่ายเบี้ยพอสิ้นเดือนประธานอันนี้เปตา
ถึงโยมที่มา ให้วัดตามีช่วยได้ ว่ายืมเบี้ยบ่ล่วงคนนักปัน อ่า ตามีจะพูดโยมเออ คนเรายายโตจนไม่มีกินแต่จงติดดินยังมีกินมีแก็บ
สาธุกับประธานในวันนี้ไม่มีจริง
อาตมาก็มามีไหม แต่อาตมีใจไปจักรอย แกกัดก่อน
สาธุประธานสาธุสาธุเอา
ฮ่าย